กับเราเรียบร้อยตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เตือนครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ายินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่นะคะ
สวัสดีชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ได้ ได้ยินชัดเจนไหมคะเนี่ย
ได้ยินชัดเจนครับผม
โอเคชัดเจนระยะทางไม่เป็นอุปสรรคในการ phone in วันนี้วันนี้เต๋าอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าได้ข่าวว่า
ครับ
phone in เยอะมากเป็นวัน phone in เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
วันนี้วันนี้เคลียร์คิวทุกสิ่งทุกอย่าง everything คือจะมา phone in ทักทายแฟนๆทั่วประเทศไม่เฉพาะในเชียงใหม่คือไปหลายที่มากแต่ว่าส่งแค่เสียงไปเพราะว่าอีกไม่นานคงจะได้ on tour แน่นอนมีแฟนๆชาวเชียงใหม่เรียกร้องกันเยอะว่าเมื่อไหร่เต๋าจะมาเชียงใหม่สักทีอะไรอย่างนี้นะคะก็ฝากเป็นโปรเจกต์ไว้กันละกันแต่ตอนนี้มาถึงซิงเกิลล่าสุดของน้องเต๋าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเพลงนี้มีคนถามมาทุกวันเลยทีเดียวจะบอกว่าน้องเต๋าเป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากตรงที่
ครับ
แฟนคลับน่ารักจริงๆแฟนคลับน้องเต๋านี่ทั้งขอเพลงด้วยนะทั้งส่งส่งความน่ารักฝากมาให้พี่เตือนเยอะแยะมากมายพี่เตือนมีปฏิทินน้องเต๋าแล้วด้วยน่ารักมาก
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยทีเดียวที่ฝากมาให้นะคะ
อ่าครับยินดีครับ
นะคะ ยินดีมากเลยจะได้จะได้เห็นหน้าเต๋าบ่อยๆจะได้เปิดเพลงเต๋าบ่อยๆต่างหากด้วยนะคะ
เห็นทุกเดือนเลยนะในปฏิทิน
ค่ะ เห็นทุกเดือนเลยใช่ทุกเดือนเปิดมาก็เจอเลยอะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้มาพร้อมกับซิงเกิลล่าสุดของเต๋านั่นคือก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะคะซึ่งเป็นซิงเกิลที่ออกแนวจะว่าเศร้าก็ไม่เศร้าเนาะเต๋าเนาะเป็นเป็นเป็นเพลงประมาณไหนอะไรยังไงลองเล่าให้แฟนๆได้ฟังกันนิดนึงครับผม
ครับ ใช่ครับ จริงๆเนื้อเพลงนะครับก็ก็เกี่ยวกับ การที่เราจะยื้อใครสักคนไว้ไม่อยากให้วันสุดท้ายนั้นมาถึงจริงๆอะไรเงี้ย
อืมครับผม
แต่ว่ามันไม่ได้แบบเศร้า
ใช
แบบว่าข่นาดนั้นแบบทุกข์ทรมาน
ไม่ได้ทรมานเลยนะ
ไปแอบรักเขาไม่ใช่ก็คือแบบเป็นเป็นแฟนกันอยู่แล้วแล้วก็มันมีลางสังหรณ์ว่าแบบ
ใช่
เฮ้ยมันต้องมาถึงวันนั้นแน่ๆเลยอ่ะแต่เราไม่อยากให้ถึงวันนั้นอ่ะเราก็เลยพยายามจะ
อ่าฮะ
ชักแม่น้ำทั้ง ร้อยทั้งล้านเนี่ยมา
อ่าฮะ
มาทุ่มเทให้กับคนคนที่คนนี้ที่ จะไปจากเราเราก็เลยแบบพยายามทำเต็มที่แล้วเลยครับ
อืม อือฮึ
ก็ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใจเธอได้หรือเปล่าแต่ว่าก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
อือฮึค่ะก็เป็นเป็นวันสุดท้ายที่เชื่อได้ว่าไม่มีใครอยากจะให้มาถึงไม่ว่าจะเป็นเต๋าไม่ว่าจะเป็นคนหลายๆคนที่เจอเจอความรักในเคสแบบนี้ในกรณีแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าวันสุดท้ายของความรักคือวันไหนเราก็ไม่รู้นะคะบางทีอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้รู้สึกเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าจะทำทุกอย่างทุกๆวันทุกนาทีที่อยู่ด้วยกันให้มีค่าและก็มีความสุขที่ที่สุดประมาณนั้นนะคะเป็นเพลงหนึ่งที่ ได้ได้ได้ใครแต่งเพลงนี้ให้ครับเต๋า
ก็มีมีทีมครับมีทีมจากทาง
อือฮึ
True Fantasia ครับเขา
ครับผม
เขาเป็นทีมแล้วแล้วก็เราก็ไปคุยกับทางโปรดิวเซอร์เขาแล้วเขาก็เอาไปแจกแจงว่าอ่ะเขียนเพลงแต่งเพลงอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาให้เราฟังครับ
อือฮึ อยากได้แบบนี้ ครับผมคือคือจริงๆจะบอกว่ามาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งจากความรักซึ่งเต๋าเองก็อยากจะเป็นเป็นเขาเรียกเป็นโจทย์แบบนี้ด้วยนะคะคือจะเป็นโจทย์ที่เต๋าเองยังไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับแนวนี้แล้วก็เนื้อหาแบบนี้นะครับแต่ว่า
นะ อืม
ก็ก็แต่ว่าผมชอบดนตรีในในครั้งนี้นะครับก็คืออย่างที่เราคาดหวังไว้ว่าอยากให้มี
อือฮึ
sound ดนตรีสดให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นเป็นเสียงที่ต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นเยอะเลย เป็นเป็นการถ่ายทอดที่เหมือนกับให้คนอินได้ง่ายๆสำหรับเพลงนี้ พี่เตนชอบคอนเซปต์ของเพลงนี้มันสั้นๆมาก ไม่รู้ว่าใครนิยามไว้เต่าหรือว่าใคร คุณจะทำให้อีกคนหนึ่งยิ้มได้ ถ้ายังไงถ้าหัวใจคุณร้องไห้ อันนี้อันนี้คือจากใครคะผม
ฮะ นี่ก็ช่วยๆกันคิดกับทางทีมงานครับ
เออเป็นเป็นคอนเซปต์ที่แบบน่ารักมากเลย
<laughs>
นะคะ คุณจะทำให้อีกคนหนึ่งยิ้มได้ยังไง ถ้าหัวใจคุณร้องไห้นะคะคุณผู้ฟังเป็นคอนเซปต์สั้นๆของเพลงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะรู้ความหมายรวมๆเพลงนี้คือต้องฟังก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเพลงนี้ร้องยากไหมคะมีแฟนๆหลายคนถามมาเพราะว่าจะบอกว่าเสียงเต๋าดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว อาจจะด้วยประสบการณ์จากการทำงานหลายๆแนว แล้วก็การทำคือร้องสดด้วยร้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขึ้นคอนเสิร์ตอีกต่างหากด้วยทำให้รู้สึกเสียงเราจะเข้มขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแนวประมาณป๊อปร็อกเลยทำให้เสียงดูเข้มขึ้นอะไรอย่างนี้ไหม
ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ วิธีการร้องกับตัวดนตรีของเพลงนี้ครับเพราะว่า
อืม ครับ
ถ้าถ้าเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการร้องนิดหน่อยนะครับผมก็ทำให้มันเข้ากับตัวดนตรีที่มันแน่นขึ้นเพราะว่า
อืมครับ อืม
เราก็ต้องร้องให้มันเข้าไปกับดนตรี
ครับ
ว่าดนตรีมาไงก็แล้วก็เราเราต้องสื่อสารเนี่ยหลักๆเราต้องสื่อสารให้ชัดเจนให้ชัดเจน่ว่าอารมณ์นี้เป็นยังไงช่วงแรกเป็นยังไงช่วงที่สองเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็เพิ่มความให้มันแตกต่างกันออกไปในแต่ละครั้งแต่ละท่อนที่ที่ร้องครับแต่ว่าก็ก็ยัง
ใช อืมอืม ครับ
ยังคงเป็นพ็อปร็อกอยู่ดี
ร็อกป๊อปร็อกเท่ๆ
ใช่ครับ ครับผมมีเป็นพ็อปแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นร็อกหน่อยๆ
เท่ๆแบบ อืมดูดีมีสไตล์มาก <laughs> จะบอกว่าดูดีมีสไตล์มากโดยเฉพาะอีท่อนขึ้น intro ของเพลงไม่ได้เกิดจากความโง่งมงายไม่ได้ตาบอดจนมองไม่เห็นทาง
ครับ
ที่ยังปล่อยเหตุการณ์มันเรื้อรังที่ยังปล่อยน้ำตายังฝังลมหายใจคือจะบอกว่าจริงๆแล้วความรักไม่ได้เกิดจากความโง่ไม่ได้เกิดจากแบบว่าเราความรักทำให้คนตาบอดก็ไม่ใช่แต่ว่ามันเกิดจากความรักที่เกิดขึ้นในใจแล้วเราค่อยๆสะสมความรู้สึกนั้นไปอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเพลงนี้จะได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ทั้งความสุขในการฟังเพลงที่คุณอยากจะบอกรักใครสักคนหนึ่งแล้วไม่อยากให้ถึงวันสุดท้าย
ครับ
ไม่อยากจะให้วันสุดท้ายมันมาถึงหรือว่าคุณจะได้หันไป take care ใส่ใจคนรอบข้างคนที่คุณรักอยู่ใกล้ๆมากขึ้นด้วยเพลงนี้ได้ได้หลายโจทย์เลยทีเดียวนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือเป็นโจทย์ของหนุ่มคนนี้ที่เขาอยากจะได้เพลงออกแนวแบบนี้ให้แฟนๆได้ฟังกันซึ่งพอแฟนๆได้ฟังแล้วโอ้โห
อืม
feedback มาเยอะมากเลยแม้ว่าจะไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าไม่ใช่แฟนคลับเต๋าอ่ะเป็นเป็นน้องๆคนฟังก็มีโทรมาถามด้วยนะพี่เพลงใครอะไรยังไงอะไรประมาณนี้อืม
ครับ อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าบางทีการได้อินกับเพลงมันต้องฟังเพลงแบบเต็มๆแล้วคุณจะเข้าใจถึงเนื้อเพลงมากยิ่งขึ้นแล้ววันนี้ก็คือเจ้าของเพลงมันเล่าให้ฟังเลยทีเดียวนะคะ feedback ของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องเต๋า
ก็เท่าที่เช็คนะครับก็โอเคครับแล้วก็
โอเคมาก อือหือ
ไปดูใน YouTube ก็
ใช่
มีคอมเมนต์มาเกี่ยวกับเนื้อหาของเพลงแล้วก็แบบแบบมีบางคนก็บอกเอ้ย
อืม
นี่แหละใช่เลยโดนเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่เลยเนาะ ป๊อปร็อกเท่ๆในสไตล์ของเต๋าจริงๆในสไตล์ที่เชื่อได้ว่าหลายๆคนก็รอในลุคนี้มามากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเต๋าก็ทำมาเยอะมากจริงๆนะคะอยู่ในวงการมานี่ก็ไม่กี่ปีเองใช่ไหมครับ
ครับ สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
สองปีกว่า
เนาะแต่ดูทำทุกอย่างได้แบบเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ด้วยนะคะแสดงภาพยนตร์กับพี่หมิวเป็นไงบ้าง
อ๋อสนุกสนุกครับสนุกมากครับในการทำงานแล้วก็
สนุกเนาะ ค่ะ
ภูมิใจมากครับที่ได้เล่นกับพี่มิวครับ
<laughs> เสียดายอะที่เชียงใหม่ไม่ได้เข้าไม่ค่ไม่ได้หนังไม่ได้เข้าเชียงใหม่แต่
น่าจะได้เหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีเอามา
แต่พี่ ใช่
รีรันแล้วใน
แต่พี่เตือนได้ดูแล้ว
ใช่ไหมฮะ
<laughs> เพราะว่าน้องๆน่ารักมากส่งมาให้พี่เตือนดูบอกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วพี่เตือนเปิดเพลงนั้นก่อนมาค่อนข้างบ่อยมากๆทีเดียวสำหรับเพลงของเต๋าประโยคสัญญารักนี่แหละนะคะ
ครับ
เปิดจนร้องได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จนอยากดูแต่พอถึงเวลาหนังมันไม่มาก็เลยแฟนๆก็เลยรีบส่งมาให้ดูเลยทีเดียวได้ดูเรียบร้อยแสดงได้ดีมากนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็หล่อมากอีกต่างหากด้วยนะคะพัฒนาการได้ดีทุกๆอย่างก็ขอให้ซิงเกิลนี้ประสบความสำเร็จมีแฟนๆถามถึง
ขอบคุณมากครับ
เอ็ม วี มาด้วยเต๋าว่าตอนนี้ เอ็ม วี เสร็จแล้วหรือยังอะไรยังไงไปถึงไหนแล้วครับสำหรับเพลงก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับ
เอ็มวี ใช่ไหมครับ เอ็ม วี ตอนนี้ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
รอเอามาตัดต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
แต่ว่าผมเชื่อว่าออกมา ดีแน่นอนแล้วก็สวยงามแน่นอนครับเพราะว่าน่าจะได้ชมกันทั่วประเทศนะครับ
หรอ
วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้
สิบกุมภา
ที่จะถึง ครับผม
เดือนหน้าเลยนะคะ
เดือนหน้าเลยครับ อีกไม่กี่สัปดาห์
อีกไม่กี่สัปดาห์วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดรอไป <laughs> วันนี้
ครับ อ่าอีกประมาณสองสัปดาห์
สองสัปดาห์จะไม่เล่าเลยใช่ไหมว่าเป็นอะไรยังไงเล่าไหมเออเล่าเล่ามาเล่ามาเผื่อว่า
เล่าครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
<laughs> จริงๆตอบว่าให้รอดูวันที่สิบเอ๊ะจะเล่าให้เราฟังไหม
อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคร่าวๆนะฮะ
<laughs> นิดนึงนิดนึงคร่าวๆครับผม
ครับก็นางเอกก่อนเลยนางเอกเป็นพี่ออมสุชามาแสดงให้
อ๋อน้องออมน้องออมโอเค
ครับผมแล้วก็ส่วนในเนื้อหาของ
ค่ะ
เอ็ม วี นี้ก็จะคล้ายๆกับเนื้อเพลงก็คือตามเพลงเลยครับแล้วก็แบบ
อ่ะฮะ
ผู้ชายที่แบบพยายามจะยื้อผู้หญิง
อ
ทำทุกอืย่างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีพิเศษคือเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้
ม เหรอนั่ง time machine
ย้อนเวลากลับไปแก้ไขในอดีตได้ แล้วก็มาลุ้นกันว่าปัจจุบันมันจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ใช่ครับ
อืม เป็นยังไง อืมมันจะเป็นยังไงอันนี้ต้องดูใน
ครับ
เอ็ม วี เองเล่าแค่นี้พอแต่ที่แรกๆก็คือได้แสดงกับน้องออมสุชาด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ตากลมมากอ่ะน่ารักมากเลยทีเดียวเรื่องนี้ถ่ายทำที่ไหนคะเมืองนอกหรือว่าเมืองไทย
เมืองนอก นี่อเมริกาไม่ใช่ ที่กรุงเทพใช่ไหมครับที่กรุงเทพ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่ซานีอ่ะพี่ตืนเพิ่ง phone in ซานีเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนที่จะ phone in เต๋าบรรยากาศแบบประมาณไม่หิมะตกอ่ะแล้วซานีก็บอกว่านี่เมืองไทยนะพี่เชื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบรรยากาศสวยมากจะบอกว่า เอ็ม วี ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลงมันดูมันดูเข้ากับเพลงมากยิ่งขึ้นถ้าเกิด เอ็ม วี มันโอเคแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือถ่ายทำในเมืองไทยบ้านเราเนี่ยใช่ไหมคะ
กรุงเทพนี่แหละครับ
กรุงเทพเลยน่าจะมาเชียงใหม่นะพี่เตือนว่า
ใช่ไหมน่าจะมีโปรเจกต์ไปทำที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ทำที่เชียงใหม่ไปดูแบบประมาณว่าซากุระพญาเสือโคร่งอะไรอย่างเงี้ยเขาดูดูกัน
อ๋อผมอยากไปดูมากเลยเห็นคนถ่ายรูปมาเต็มเลย
ก็ มันร่วงมาละมันร่วงละ
ร่วงหมดแล้วแหละฮะ
<laughs> สายไปแล้วเต๋า <laughs> รอชมอีกทีปีหน้า
ปีหน้า
มันจะมันจะบานประมาณแค่ไม่กี่วีคเองอะนะคะพี่เตือนมีโอกาสได้ไปดูมาแล้วแต่ว่าบานบานแป๊บเดียวคนเยอะมากแต่ว่านี่แหละถ้าเกิดมีโอกาสก็ก็เอาไว้ปีหน้าค่อยดูแล้วกันนะคะตอนนี้ดูในรูปไปก่อนนะคะ
อืม ได้ครับ
อ่างคงอ่างขางอะไรอย่างเงี้ยเต๋าน่ามาเนาะน่าเที่ยวได้เที่ยวบ้างไหมคะช่วงนี้
ไม่ครับช่วงนี้ทำงานกับเรียนครับ
ไม่เลย นะมีแต่ทำงานแล้วก็เรียนแล้วก็ทำงาน
ใช่ครับ
เรียนทำงานแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยทีเดียวเต็มที่
ใช่ <laughs> หาตังค์ฮะ
ทำเต็มที่กับสำหรับการทำงานอายุยังน้อยทำไปทำไปเพราะว่าแฟนๆก็ยังรอดูผลงานกันต่อนั่นเองนะคะเพราะว่าซิงเกิลล่าสุดของเต๋านี่
<laughs> ครับ
feedback ดีมากแล้วก็เพลงเพราะมากจริงๆเพราะว่าได้เพลงมาวันแรกก็เปิดเลย
อ๋อขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีแฟนๆก็บอกว่าโอ้โหเพลงใครเพราะมากนี่แหละเต๋าเศรษฐพงศ์ของเราทำได้แน่นอนนะคะนี่คือก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงมี plan มาแอลเชียงใหม่ไหมคะมี
ครับ
on tour on tour อะไรอย่างเงี้ยมีไหมยัง
ยังไม่มี on tour ครับยังไม่มีครับ
อ่าฮะ รอต่อไปนะคะแฟนๆอันนี้มีคนถามมาจริงๆให้ให้กระซิบถามต่อว่าจะมา
ครับ
on tour ในเชียงใหม่ไหม <laughs> ยังไม่มีคิวนะคะรอต่อไปแต่ที่แน่ๆคือรอ เอ็ม วี วันที่สิบกุมภาพันธ์
สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ
น่าจะได้ดูพร้อมกันทั่วประเทศติดตามได้ทางช่องของ True Music แล้วก็ ยูทูบ ดอท คอม สแลช
ทูแฟนเชีย
AF True Fantasia นั่นเองนะคะมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆเจ้าเชียงใหม่บ้าง
ครับ ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับขอ
อู้ อู้กับเมืองได้ก่อ
อู้ไม่ค่อยได้ฮะ
อู้ไม่ได้อู้อู้งานได้แต่อู้กับเมืองไม่ได้
<laughs> อู้อู้อู้ยังยังอู้ไม่เป็นเลยฮะ
ยังอู้ไม่เป็นโอเคเอา
อู้อู้ไม่เป็น
เอาไว้มาฝึกเอาไว้มาฝึกอ่าเอา
เดี๋ยวค่อยมาฝึกครับ
ได้เลยได้เลย เอาภาษาเอาภาษากลางนั่นแหละดีแล้ว <laughs> อินเตอร์ดีค่ะเชิญครับ
<laughs> ครับ ก็ฝากแฟนๆชาวเชียงใหม่เรดิโอนะครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยละกันนะครับขอกันเข้ามาเยอะนะครับเราก็อยากจะมีเพลงนี้นะครับขึ้นติดชาร์ตอันดับหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากดาวน์โหลดเพลงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับหรือว่า ใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ True Move นะครับก็กดสอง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 โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับ
ง่ายมากโทรออกบอกชื่อเพลงก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนะคะซึ่งเพลงนี้พอ
ครับผม จะมา ครับ
search มาแล้วเนี่ยไม่มีเพลงของใครชื่อเหมือนเพลงนี้เลย นะเป็นเพลงเดียวจริงๆจะบอกว่าเป็นเป็นเสน่ห์เพลงอย่างหนึ่งของเพลงนี้คือพอ search ชื่อเพลงปั๊บเนี่ยมันจะมีโปรแกรมเวลาพี่เตือนหาเพลงเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องงงไม่ต้องหาอะไรศิลปินมีแต่เต๋าเศรษฐพงศ์เพียงพอคนเดียวเท่านั้น
ที่มีชื่อเพลงแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ที่มีชื่อเพลงนี้ก็คือก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงนั่นเองนะคะวันนี้ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของน้องเต๋าด้วยเต็มที่กับการทำงานนะคะแล้วก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันแบบเต็มตัวเป็นๆจะได้นั่งร้องเพลงจะได้
ครับ ครับผม
ร้องสดๆให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ
ยินดีเลยครับ
ทีนี้มีคนถามว่าจะติดต่อสมมติว่าแฟนๆแบบเพิ่งเพิ่งเคยฟังเต๋าไม่เคยติดตาม เอ เอฟ มาก่อนนะคะอยากจะรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นอ่าเราจะรู้จักกันได้ยังไงมีเอ่อ Twitter มี
อ๋อ มีครับ
Facebook มีช่องทางไหนที่จะให้แฟนๆได้ไป search ดูกันบ้างครับ
มีครับมี อ่า Twitter ก็มีครับ Instagram ก็มีแล้วก็ Facebook Fanpage ก็มีครับก็คือ
อือฮึ
search คำว่าเต๋าเพียงพอนะครับ T A O
เต๋า เพียงพอ
P H I A N G P H O R ครับผมก็จะเจอเลยนะครับแล้วก็แฟนเพจก็ทำมาใหม่แล้วก็เข้าไปคลิกไลค์กันได้ครับแล้วก็
อืม ครับผม
Instagram Twitter ก็ชื่อเดียวกันเลยครับ
ชื่อเดียวกันเลย
เต๋าเพียงพอครับ
นะคะ เต๋าเพียงพออืมชื่อดีเนาะชอบจังเลยอ่ะ
ครับ เอานามสกุลมาใส่
จริงๆ เออจริงๆเพียงพอนี่คือนามสกุลของน้องเขานะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
จริงๆชื่อเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอ
เสร็จพงเพียงพอครับ
แต่พอเป็นเต๋าเพียงพอแล้วมันดูดีมากอ่ะมันดูแบบ
<laughs> ขอบคุณครับ
กระชับกระทัดรัดมากๆเลยทีเดียวนะคะก็ search คำว่าเต๋าเพียงพอหรือไม่ก็ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงติดตามข่าวสารอัปเดตของผู้ชายคนนี้ได้แต่วันนี้ก็มาอัปเดตให้เราได้ถึงที่เลยทีเดียวที่เชียงใหม่
ครับ
Radio เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอบคุณเต๋ามาก
ขอบคุณพี่เตือนมากครับ
เก็บแรงออมเสียงเอาไว้ด้วยเพราะว่ายังคงต้อง phone in กันอีกหลายคลื่นทีเดียวนะคะแฟนๆก็รอติดตามกันเอาไว้เราเจอกันที่เชียงใหม่แบบตัวจริงๆละกันนะคะวันนี้ขอบคุณเต๋ามากขอบคุณนะคะ
ใช่ ได้เลยเจ้า <laughs> ครับผม
ขอให้ซิงเกิลนี้มีขึ้นอันดับหนึ่งแบบเยอะๆมากมายนะคะแล้วก็เรารอดู
สาธุ
เอ็ม วี วันที่สิบว่าเต๋าจะหล่อแค่ไหนส่วนน้องออมนี้เอาไว้ก่อน <laughs> จะดูว่าเต๋าจะหล่อแค่ไหนแล้วกันนะคะรอติดตามวันที่สิบกุมภาพันธ์สำหรับก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงจะอินกับผู้ชายคนนี้มากแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณเต๋ามากคร
<laughs> ครับ <laughs> ขอบัคุณพี่เตือนมากนะครับ
บ แล้วเจอกันที่เจียงใหม่นะเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าครับสวัสดีครับ